أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل ونعوذ بك من الرياء اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามขอความสันติสุขจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอจงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรับชมรายการ โรคและยารักษาทุกท่านนะครับพี่น้องครับมาพบกันนะครับเป็นประจำในทุกๆค่ำคืนนะครับอินชาอัลลอฮ์ของวันจันทร์นะครับ เวลาประมาณ สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับพี่น้องครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับรายการเรานะครับของ อธิบายหนังสือกิตาบอัดดะวัดดะวะหรือว่าเป็นที่รู้จักกันในภาษาไทยว่าโรคและยารักษาซึ่งประพันธ์โดยท่าน อิหมัมนะครับ ท่านอิหมัมอิบนุกัยยิมอัลญอซียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับวันนี้เราก็มาพบกัน นะครับในตอนที่สิบเจ็ดแล้วนะครับการเดินทางของเราเนี่ยเดินทางมาถึงตอนที่สิบเจ็ดนะครับ พี่น้องครับก็ หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับได้บอกถึงนะฮะว่าอัลกุรอานเนี่ยจากต้นจนจบเนี่ยนะครับ มีความชัดเจนนะครับในการที่จะ ตอบแทนนะครับต่อ ผู้กระทำเนี่ย ตามชิ้นงานของเขาที่ได้กระทำเอาไว้นะครับหากว่าเขาปฏิบัติชิ้นงานที่ดีหากว่าเขาปฏิบัติความดีปฏิบัติการงานที่ดี เขาก็อินชาอัลลอฮ์ครับแน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งที่ดีๆให้ นะครับดังเช่นที่ดังเช่นที่มีกล่าวไว้ในอัลกุรอาน จากต้นจนจบเลยและเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าเขาปฏิบัติ การงานที่เป็นการฝ่าฝืนนะครับทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงตอบแทน อย่างนั้นเช่นเดียวกันตอบแทนบทลงโทษให้นะครับ และบทลงโทษที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือ บทลงโทษที่ทำให้บ่าวเนี่ยไม่รู้สึกว่าสิ่งที่บ่าวทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นการฝ่าฝืนเป็นสิ่งที่ผิดนะครับทำให้บ่าวคิดว่าบ่าวเนี่ยทำสิ่งที่ถูก ก็เลยไม่นำไปสู่การกลับเนื้อกลับตัวนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่างเช่นที่ได้เราได้ทราบกันนะครับว่า เราเนี่ยนะครับ จะ ตอบโต้การกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นหากว่าเราหิวนะครับแล้วก็ความหิวเนี่ยมันเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องทำไงครับ ถูกต้องนะครับเราต้องไปหาของ มากินนะครับหากว่าเรากระหายเราก็ต้องไปหาของมาดื่ม หากว่าเราหนาวเหน็บเราก็ต้องยิ่งไปหาเสื้อผ้าหนาๆอุ่นๆมาสวมใส่นะครับอันนี้คือเป็นการตอบโต้ การกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือเรื่องของโลกดุนยานะครับโลกของอาคิเราะห์ก็คือเราจะตอบโต้ การลงโทษบทลงโทษในโลกอาคิเราะห์ยังไงนะครับหากว่าเราทำผิด หากว่าเราทำผิดบาปไปนะครับแล้วเราจะตอบโต้ตรงนี้ยังไงนะครับเราจะตั้งรับเราจะรับมือเหตุการณ์ตรงนี้ยังไงนะครับพี่น้องครับก็เช่นเดียวกันนะครับตอบโต้นะครับ การลงโทษในโลกอาคิเราะห์ด้วยกับการเตาบะห์นะครับพี่น้อง การเตาบะห์แล้วก็ การอีมานแล้วก็การงานที่ดีๆนะครับอันนี้คือสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการตอบโต้เป็นการ เป็นการ เป็นการรับมือนะครับกับ การกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่า เรารู้ว่าอัลลอฮฺทรงกำหนดให้มนุษย์เนี่ยมีความหิว แล้วเราจะปล่อยวางไม่ทำอะไรอันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดผิดมากนะครับทีนี้ครับวันนี้ครับเมื่อนะครับเรา ยอมรับแล้วนะครับว่าบ่าวเนี่ยนะครับจะต้อง ทุ่มเทสาเหตุในการที่จะให้ได้มาซึ่งเป้าหมายที่ว่าบ่าวตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ และก็บ่าวยอมรับแล้วนะครับว่าแท้จริงเนี่ยบ่าวเนี่ยต้องทุ่มเทต้องขยัน ในเรื่องดังกล่าวนั้นๆหมายถึงว่าทำให้เต็มที่ในบทบาทของบ่าวนะครับ และนะครับบ่าวเนี่ยจะต้อง ปฏิบัติการงานที่ดีๆนะฮะและก็ออกห่างจากการงานที่เป็นการฝ่าฝืนเป็นการงานที่ไม่ดีนะครับอันนี้ทุกคนเห็นตรงกันแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันเหลือสองอย่างครับ ที่จะไปเติมเต็มนะครับความผาสุกความสำเร็จให้มันสมบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับบทเรียนของเราเนี่ยจะบอกอย่างแรกนะครับอย่างแรกนั้นเนี่ยนะครับก็คือ การที่จะต้องรู้ถึงรายละเอียดนะครับของสาเหตุต่างๆที่จะทำให้ ได้รับมาซึ่ง สิ่งดีๆและก็สิ่งที่ไม่ดีนะครับ และก็มันจะทำให้นะครับ เราเนี่ยนะฮะมีความรู้มีรัศมีสองทางนะครับ ในสิ่งที่ เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับหมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์ นะครับ ทั้งมวล อย่างเช่น ใครที่ปฏิบัติความดีนะครับอะไรคือจุดจบของเขา อะไรคือบั้นปลายของเขาใครที่ปฏิบัติความชั่วปฏิบัติสิ่งที่ไม่ดีอะไรคือบั้นปลายของเขา นะครับอ่าอย่างเช่น ความดีนะครับมีมากมายนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการ ขอยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่มีความดีรองลงมาจากอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันยะบุดุลลอฮะวะจตะนิบุตตอฮูตนะครับสิ่งที่มีความดีรองลงมาจากการให้เตาฮีดให้กับอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา การกตัญญูการทำดีต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่น้องลองไปสังเกตดูนะครับ นะฮะลูกๆท่านไหนที่ กตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดานะครับเขาเนี่ยจะได้รับบั้นปลายที่ดีๆอย่างแน่นอนเลย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ใครที่ อกตัญญูใครที่ไม่กตัญญูต่อบิดามารดา นะครับ ในบั้นในบั้นปลายของเขานะครับใน จุดจบชีวิตของเขาเนี่ยแน่นอนเหลือเกินนะครับอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลงโทษตั้งแต่โลกนี้เลย นะครับบางทีบางครั้งเนี่ยนะฮะโทษมันจะอาจจะไม่ลงมาที่เขา โดยตรงแต่อาจจะลงมาที่ลูกของเขา หากว่าเขาอกตัญญูเขา เขาเรียกว่า เขาทรยศ เขาไม่ดูแลพ่อพ่อแม่ของเขาเช่นเดียวกันนะครับ โอเคพ่อแม่ของเขาอาจจะเสียชีวิตไปเขาก็ยังอยู่ในสภาพเดิมไม่มีอะไรมากระทบต่อเขาแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์ครับหากว่าเขาแก่ตัวไปลูกของเขาเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะทำอย่างนั้นกับเขา อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเราเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้ถึง สิ่งนี้เป็นสาเหตุที่จะทำให้ได้มาซึ่งความดี ถ้าหากว่าเราอยากที่จะได้รับบั้นปลายที่ดีๆก็ไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นหากว่าเราอยากจะได้รับ ความดีนะครับก็นั่นก็คือเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ พี่น้องครับผมได้ยินมา หลายๆคนบอกนะครับว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยไม่มีทางทำให้เขาเนี่ยนะครับ รู้สึกลำบากได้ รู้สึกจนได้นะครับมีคนนะครับบอกนะครับว่าการบริจาคเนี่ย ไม่ได้ทำให้ใคร จนขึ้นมาเลยครับ มีหนำซ้ำนะครับท่านนบีของเราเนี่ยยังรับประกันนะครับว่าไม่มีใครจน นะครับ ที่เกิดจากการบริจาค เพราะฉะนั้น หากว่าเราอยากที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆก็นะครับให้บริจาค สิ่งที่ดีดีๆในที่นี้ก็คือสิ่งที่ว่าเป็นความต้องการของเราหากเราอยากที่จะได้รับมันมานะครับ ก็มันบริจาคมันกระทำการงานที่จะให้ได้มาซึ่งความดีนั้นๆนะครับ นะฮะ แต่ใครที่ นะครับฝ่าฝืนอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ อย่างเช่นจุดจบที่จะต้องไป สู่ การโดนจับการโดนกักอิสรภาพนะครับ การต้องโดนไปเป็นผู้ต้องขัง นั่นก็คือ นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่จะทำให้ได้เขารับสิ่งที่ไม่ดีนั้นนั่นก็คือการไปทำสิ่งที่ เป็นการฝ่าฝืนกฎของบ้านของเมืองอย่างเช่นไปค้ายานะครับไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับคนอื่นนะครับโทษของเขาเนี่ยก็คือจะต้องได้รับสิ่งที่ไม่ดี หมายถึงว่าเป็นการตอบแทนใครทำดีอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนดีใครทำชั่วอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนตามความชั่วที่เขาทำ นั่นเองนะครับ แล้วก็ แหล่งที่มานะครับในการที่จะทำให้เรารู้นะครับถึงสิ่งต่างๆที่จะเป็นสาเหตุนำไปสู่ความดีและก็นำไปสู่ความไม่ดีเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดจากมาจัรบะฮูฟีนัฟซิฮิวะฆอยรินะครับสิ่งที่เกิดจากการทดลองของเขา สิ่งที่เกิดกับตัวของเขาและก็เกิดกับตัวของคนอื่นๆคนรอบข้างของเขานะครับพี่น้องครับมนุษย์เนี่ยนะครับแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะสังเกต เราสามารถที่จะนำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น กับชีวิตของเราเนี่ยนำมาเป็นบทเรียนได้ครับ ยังไงฮะมนุษย์ของเราเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนทุกคนเนี่ยมันจะมี มียุคของมันนะครับบางคนเนี่ยนะฮะก่อนที่จะเป็นคนสนใจศาสนาเนี่ยเขาเนี่ยก็เคยเป็นคนที่อยู่ในยุคมืดมาก่อน ยุคแห่งการสัมมาเลเทเมานะครับยุคแห่งการ เล่นนะครับไม่เอาไหนไม่เอาศาสนา นะครับปฏิบัติแต่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเมื่อวันวันหนึ่งที่เขาได้รับฮิดายะห์เนี่ยวันวันหนึ่งที่เขา ได้รับทางนำเนี่ยครับ เขาก็สามารถที่จะย้อนรอย ย้อนไปดูชีวิตของเขาในยุคที่เขาทำไม่ดีได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับเป็นยุคที่เขามีมีแต่ความทุกข์แล้วถามว่าอะไรล่ะที่จะทำให้เขามีความทุกข์อะไรคือสาเหตุของความทุกข์นั้นๆเขาก็สามารถที่จะถอดมันมาเป็นบทเรียนได้ เขาก็จะรู้ได้ทันทีว่าอ่ะ หากเราหากเขาไป ไปด่าคนอื่นนะครับไปแกล้งคนอื่น ก็จะทำให้เขามีความทุกข์เพราะฉะนั้น การแกล้งการด่าคนอื่นนั่นก็คือสาเหตุของความทุกข์ สาเหตุของความไม่ดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เราเนี่ยสามารถที่จะไปไปดูไปสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในในยุคก่อนๆได้นะครับ ถ้าหากว่าและก็นะครับ เราก็สามารถนะครับดูได้เช่นเดียวกันนะครับในในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องดีๆที่เกิดกับเรานะครับอย่างเช่นเราเคยไป ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับทำให้เราได้มาซึ่งความสุขอ่าเพราะฉะนั้น การช่วยเหลือผู้อื่นการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยนะครับมันเป็นสาเหตุที่จะทำให้ได้มาซึ่งความสุขซึ่งความดีอ่าเป็นสิ่งที่เรานะครับสามารถที่จะย้อนกลับไปดูชีวิตของเรานะครับหรือแม้แต่กระทั่งชีวิตของคนรอบข้างเราก็ได้นะครับ จะทำให้เราได้รู้ถึงสาเหตุของความดีและก็สาเหตุของความไม่ดีนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งแหล่งนะครับในการที่จะทำให้เขาได้ได้รับรู้นะครับถึง สาเหตุของความดีสาเหตุของความไม่ดีเนี่ยนะฮะนั่นก็คือการได้รับฟังในเรื่องของ เรื่องราวข่าวคราวต่างๆของประชาชาติรุ่นก่อนๆนะครับพี่น้องครับ แล้วก็นะครับเชคนะครับได้บอกว่าวะมินอันฟะอีมาฟีดาลิกตะดับบุริลกุรอาน นะครับ แหล่งนะครับในการที่จะทำให้เราได้ทราบถึงสาเหตุ ที่จะนำไปสู่สิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดหนึ่งในสิ่งที่มีประโยชน์ประโยชน์ที่สุดนะครับนั่นก็คือการพินิจพิจารณาอัลกุรอาน การไตร่ตรองนะครับการใคร่ครวญอัลกุรอาน นะฮะ เพราะว่านะครับอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รับประกันสิ่งค้ำยันถึงเรื่องดังกล่าวนะครับเพราะว่าในอัลกุรอานนี่นะฮะ ได้บอกถึงสาเหตุต่างๆของการได้รับผลดีนะครับการได้รับผลไม่ดีอย่าง อย่างละเอียดนะครับอย่างชัดเจนนะฮะ และนะครับ เราก็สามารถนะครับในการที่จะศึกษาซุนนะห์นะครับแหล่งต่อไปเนี่ยในการที่จะทำให้เราได้ทราบถึงสาเหตุของความดีสาเหตุของความไม่ดีเนี่ยนะฮะนั่นก็คือศึกษาในเรื่องของซุนนะห์ในเรื่องของหะดีษในเรื่องของแบบอย่างของท่านนบีนะครับไม่ว่าจะเป็น คำพูดคำกล่าวของท่านนบีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างการกระทำของท่านนบีนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการนิ่งเฉยการนิ่งเงียบของท่านนบีนะครับเราก็สามารถที่จะไปศึกษาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นได้ เพราะว่าอัลกุรอานกับซุนนะห์เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอนะครับ เพราะว่า อัลกุรอานซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มาอธิบายอัลกุรอานอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งอัลกุรอานเนี่ยมันจะไปมันจะมี อายะต่างๆที่ ไม่เข้าใจทันทีทันใดเลยมันต้องอาศัยการตีความจากอัลหะดีษนะครับ อย่างเช่นอัลกุรอานไม่ได้บอกว่าละหมาดซุโบฮ์กี่รอกะอัต นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะศึกษาได้จากอะไรครับจากซุนนะห์ของท่านนบีจากแบบอย่างของท่านนบีนั่นเองนะครับพี่น้อง ซึ่งนะครับ อัลหะดีษเนี่ย ดำรัสของท่านนบีเนี่ยนะฮะ ถือเป็นนะครับวะฮีอัลซานีนะครับเป็นวะฮีเป็นโองการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันที่สอง นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้นะครับว่า ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้คิดเองเออเองนะครับแต่ว่าทุกครั้งทุกคำที่ท่านนบีพูดเนี่ยมาจากการดลใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น วะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮานะครับ แล้วก็ใครที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอนุเคราะห์ช่วยเหลือเขานะครับในเรื่องของการที่ เขาเนี่ยไปดูแลไปเอาใจใส่ในเรื่องราวของการศึกษาอัลกุรอานและก็ศึกษาหะดีษอย่างใคร่ครวญเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วครับ นะฮะ อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นจากนิยายปรัมปรานะครับหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาใน ยุคก่อนๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ต่างๆนานาเนี่ย นะครับหากว่าเขาไปดูในอัลกุรอานเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วไปดูในหะดีษเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วนะครับในการที่จะทำให้เขาได้รู้ถึง สาเหตุต่างๆที่จะนำไปสู่ความดีสาเหตุต่างๆที่จะนำไปสู่ความชั่ว นะครับ แล้วก็นะครับอีกอันหนึ่งนะฮะเช่นเดียวกันนะฮะนั่นก็คือการที่จะไปศึกษา นะครับ ประวัติศาสตร์ เพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะขีดเขียนเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับประชาชาติก่อนๆนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอย่างเช่นฟิรเอาน์เนี่ยนะครับ เป็น ผู้ที่ดื้อดึงไม่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจุดจบของเขาคืออะไรครับ น่าอนาถนะครับต้องจมจมน้ำนะครับ แล้วก็อีกหลายๆตัวอย่างที่จะเป็น ที่ได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับสิ่งที่เราจะสามารถที่จะไปศึกษาและก็นำมาเป็นบทเรียนได้นำมาให้เราทราบได้ว่า คนที่มีพฤติกรรมพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยนะครับ จุดจบของเขาเนี่ย คือสิ่งที่ไม่ดี เราก็ต้องออกห่าง คนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้นะครับช่วยเหลือคนอื่นทำความดีต่ออัลลอฮ์นะครับนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเขาทำความดีหนึ่ง สอง สาม สี่ต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเขา กตัญญูต่อบิดามารดาเนี่ยจุดจบของเขา บั้นปลายของเขาคือสิ่งที่ดีๆเราก็ต้องกระทำตามสิ่งนั้นๆนะฮะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่มีบันทึกไว้ในประวัติประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ และจะทำให้ และก็นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันจะมายืนยันนะครับว่าสิ่งที่ ท่านศึกษาอัลกุรอานและก็ศึกษาซุนนะห์เนี่ย คือเรื่องจริงนะครับอย่างเช่นเรื่องราวของฟิรเอาน์เนี่ยนะฮะ ก็มีกล่าวไว้เนี่ยในอัลกุรอานมีกล่าวไว้ในซุนนะห์หมดแล้วนะครับก็จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจของเราในตัวของ คำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มความยะเกณความมั่นใจของเราใน หะดีษในซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่เราจะในการที่เรานะครับได้เห็นถึง สัญญาของอัลลอฮ์ที่พระองค์จะทรงตอบแทนตามที่พระองค์ทรงสัญญานะครับ และก็จะทำให้เราได้ทราบนะครับว่าอัลกุรอานเนี่ยคือคัมภีร์ที่เป็นสัจธรรม ทำให้เราได้ทราบว่าท่านนบีมุฮัมมัดหรือว่าบรรดารอซูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงส่งมาเนี่ยคือสิ่งที่เป็นสัจธรรม นะครับคือความจริงนะครับไม่มีความจริงยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ อ่านะครับอันนี้คือนะฮะ เป็นเรื่องราวนะครับที่บอกว่าการที่นะครับเราจะรู้จัก ความดีความไม่ดีสาเหตุที่จะนำนำไปสู่บั้นปลายที่ดีหรือว่าสาเหตุที่จะนำไปสู่บั้นปลายที่ไม่ดีหรือว่าการลงโทษเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะต้องไปศึกษาจากแหล่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์ทั่วไป นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเราก็สามารถที่จะย้อนดูได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานเมื่อวานซืนหรือแม้แต่กระทั่งนะครับ ตอนเราเป็นเด็กๆตอนเราเป็นคนหนุ่มนะฮะ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวของ ที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เรื่องราวของประชาชาติก่อนๆนะครับแล้วก็สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการศึกษา นะครับการใคร่ครวญ สิ่งที่มีอยู่ในในอัลกุรอาน การศึกษาสิ่งที่มีอยู่ในหะดีษของท่านนบีนะครับสองอย่างนี้เนี่ยนะฮะเพียงพอแล้วนะครับในการที่จะทำให้เราได้รู้ถึงสาเหตุที่จะนำไปสู่การได้รับความดีความไม่ดีนะครับวันนี้ก็ต้องนะครับขอดุอาให้นะครับเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่นะฮะ มัน ศึกษาเรื่องราวต่างๆในอัลกุรอาน ศึกษาอย่างพินิจพิจารณาศึกษาอย่างใคร่ครวญ ศึกษาอัลหะดีษศึกษาอย่างพินิจพิจารณาศึกษาอย่างใคร่ครวญ นะครับเพราะว่าใครที่ อัลลอฮ์รับประกันให้เขาได้ศึกษาสองอย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเขาได้รับความดีต่างๆมากมายอย่างอื่นก็ เป็นเรื่องรองเลยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นะครับ เราทุกคนเนี่ยนะฮะอยู่ภายใต้ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆกิจการงานนะครับเราไม่สามารถที่จะ เป็นเอกเทศ ต่อความช่วยเหลือต่อทางนำจากพระองค์ได้นะครับตอรฟะตะไอนะครับแม้แต่กระทั่งพริบตาเดียว เราเนี่ยยังต้องพึ่งยังต้องหวังความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆ activity ในทุกๆอิริยาบถนะครับพี่น้อง ก็ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.